เป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไงขอปัดขอปัด
ไม่เอา ไม่เอา ขอเปลี่ยนข้าง อุ้ย เค็มแบบเค็มมาก
I won't say
ตอนนี้นะคะพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่บ่อเกลือโบราณ ตรงนี้นะนี่อันนี้ก็คือเป็นบ่อเกลือที่ชาวบ้านเขาก็จะตักน้ำเกลือจากตรงนี้นะแล้วก็เอาไปต้มเป็นเกลือเดี๋ยวเราไปดูกัน
'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. So
นี่บอกว่าเสียว
เดี๋ยว
ก้มๆดูแล้วมันเสียวมาก
มันจะมีเกลือน้ำเกลือเฉพาะตรงนี้เหรอครับ
อุ้ยลึกมากเลยอะ
ทำไมอยู่ดีๆ ทำไมอยู่ดีๆถึงมีน้ำเกลือนี้ที่ดีครับ
อ่ะเอาออกมาเร็วเดี๋ยวถังตรงหัวแล้วออกไปเร็ว
ว้าว
อินดี้
แตะชิมดูได้นะครับ
ชิมไหมลูก
ชิมดูได้
ชิมไหมอ่ะลองชิมไหม ชิมยังไงได้คะ
อันนิ้วแตะก็พอแล้ว
นิ้วแตะอ่ะนิ้วแตะอ่ะนิ้วแตะ
แตะได้เลยใช่ไหม เป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไงขอปัดขอปัด
ไม่เอา ไม่เอา ขอเปลี่ยนข้าง อุ้ย เค็มแบบเค็มมาก หลังจากที่เราดูบ่อเกลือกันแล้วนะเดี๋ยวนัทพาไปดูว่าพอเขาตักน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาไปต้มกันตรงไหนไปดูกัน
I won't say goodbye yet. Can I take
นี่ทุกคนเห็นที่ลอยอยู่ข้างบนอันนี้ไหมอันนี้พอได้เป็นอย่างนี้นะก็จะกลายเป็นดอกเกลือที่ เอาไว้ ทานกับพวกผลไม้ทานอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเค็มๆหวานๆเนาะเป็นเค็มแล้วก็ติดปลายหวานๆอร่อยมาก
'Cause I can't let you go. I want
แล้วอันนี้นะคะก็คือเกลือที่ต้มเสร็จแล้วนะนี่จากที่ต้มน้ำเนี่ยก็จะได้เป็นเกลืออย่างนี้เลยเป็นขาวๆแบบนี้
Get to know you well, you well. And the only thing that's
แล้วตอนนี้นะคะก็พาเด็กๆมาให้อาหารปลานี่ถือกันคนละถุงแล้ว แล้วก็ตรงแม่น้ำตรงนี้นะเมื่อกี้มองจากตรงสะพานคือเห็นปลาเยอะมากเลยอ่ะเป็นแบบ ปลาสีเงินเงินเต็มเลย มาลองให้กันซิว่า ปลาจะมากินอาหารเราไหม
โอ้โหมีเพียบเลยแหละ
ปลาเขามากินอาหารไหมลูก
ไม่
ทำไมเขาถึงไม่กิน
ไม่รู้
อ้าวแล้วเขาทำอะไร
สงสัยมันจะหลับอยู่
อ๋อเขาหลับอยู่ใช่ไหมเขาเลยไม่กินอาหาร
อุ้ย
อินดี้ปลุกเขาไหมลูกปลุกเขากินข้าวไหม
ไม่หนูกลัวมันกัด
อ้าวไม่กลัวมันกัดด้วย เราให้อาหารอยู่ตั้งนานกลัวปลากัดเนี่ยนะ
ทำอะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยวจะไปซื้อบัวหิมะ
ซื้อไปทำอะไร
ก็บัวหิมะกินแล้วดีกินแล้วก็จะช่วยเรื่องเบาหวานความดันขับสารพิษได้แล้วก็เรื่องบำรุงหัวใจได้ด้วย
รู้เยอะเว้ย
บำรุงสมองได้ด้วย
เก่งอ่ะรู้ได้ไงเนี่ย
เขามีป้าย ปลา
อ่ะไป
ได้แล้วค่ะบัวหิมะ
โอ้ยมา